มาค่ะ เรามาทำยำหัวปลีลดน้ำหนักกันค่ะ มาดูกันนะคะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ คุณค่าทางโภชนาการของหัวปลี มีวิตามินซี วิตามิน B1 B2 และ B3 วิตามิน A ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส แคลเซียม กากใยอาหาร คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน น้ำ และพลังงาน ประโยชน์และสรรพคุณของหัวปลีช่วยรักษาแผลในปาก ช่วยบำรุงผิวพรรณ ยางจากหัวปลีก็ใช้รักษาแผลสดได้ แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดจึงดีต่อผู้ป่วยโรคเบาหวาน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลม ปลีกล้วยอุดมไปด้วยแคลเซียม ปลีกล้วยมีธาตุเหล็กจึงเป็นยาบำรุงเลือด รักษาโรคกระเพาะอาหารอักเสบ ช่วยบำรุงน้ำนม ปลีกล้วยยังอุดมไปด้วยแคลเซียมมากกว่ากล้วยสุกถึง 4 เท่า สำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ดิฉันขอแนะนำยำหัวปลีกล้วยตานีสูตรเวียดนามนะคะ รับรองว่าลดน้ำหนักได้แน่นอนค่ะ เราใส่ไข่เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้อิ่ม แล้วก็ไม่หิวในตอนเย็นนะคะ ถ้าจะลดน้ำหนักควรลดอาหารในช่วงมื้อเย็นด้วยนะคะ รับรองว่ารูปร่างจะสวยแน่นอน แต่อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ หัวปลีมีสรรพคุณทางยามากมาย นิยมนำมาปรุงอาหารทั้งดิบและสุกก็ได้ เป็นผักเครื่องเคียงผัดไทย แกงเลียงหัวปลี ยำหัวปลีกุ้งสด ลวกจิ้มน้ำพริก ทอดมันหัวปลี ปลีกล้วย อุดมไปด้วยวิตามิน และสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิด ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ยำหัวปลีสูตรนี้ เราใช้กล้วยตานีนะคะ หัวปลีกล้วยตานีจะอร่อยกว่าหัวปลีกล้วยน้ำว้าค่ะ เรามาพิสูจน์กันนะคะ แล้วลองทำทานดูค่ะ
อร่อยมากๆ
รับรองว่า
เลยค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ